Audio Jungle. Audio Jungle.
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีชายโรคจิตออกอาละวาดในเขตพื้นที่บ้านเฉลียงลับหมู่ที่สามตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีพฤติกรรมขี่รถจักรยานยนต์ประกบหญิงสาวพร้อมทั้งขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยบางครั้งมีการขอทำทีเข้าห้องน้ำหากยืนอยู่คนเดียวก็จะขอมีเพศสัมพันธ์ล่าสุดได้ฉุดเด็กหญิงวัยสิบสองปีขณะเดินอยู่ข้างถนนบังคับให้ขึ้นรถจักรยานยนต์ขับไปในที่เปลี่ยวบังคับให้ถอดเสื้อผ้าและใช้นิ้วแหย่อวัยวะเพศจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทำให้ชาวบ้านต่างห่วงใยลูกหลานที่เป็นผู้หญิงไม่กล้าปล่อยให้ไปไหนมาไหนเพียงลำพังต้องคอยดูแลไม่ให้ห่างสายตาผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่บ้านเฉลียงลับหมู่ที่สามตำบลนาป่าพบกับนายอดุลนนทโคตรซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านของตนเองและใกล้เคียงโดยที่คนร้ายจะสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบใส่แมสปิดปากสวมเสื้อคลุมสีดำใส่กางเกงยีนส์ขับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจากนั้นก็จะมีจากนั้นจะตระเวนไปในพื้นที่เมื่อพบผู้หญิงที่ขับรถจักรยานยนต์มาเพียงคนเดียวก็จะขี่รถประกบพร้อมทั้งขอมีเพศสัมพันธ์รวมทั้งหากพบว่ามีหญิงสาวอยู่บ้านเพียงลำพังก็จะจอดรถและทำทีขอเข้าห้องน้ำจากนั้นจะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากจนทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าปล่อยลูกหลานที่เป็นผู้หญิงอยู่บ้านหรือออกไปเล่นข้างนอกเพียงลำพังต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาแม่ของเด็กหญิง เอ นามสมมุติอายุ สิบสอง ปีใช้ให้เด็กหญิง เอ ไปเอาเงินค่าดอกไม้กับเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างกันเพียงร้อยเมตรและอยู่ในแหล่งชุมชนปรากฏว่าขณะที่เด็กหญิง เอ กำลังเดินอยู่นั้นคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์มาประกบพร้อมทำทีถามหาบ้านคนและให้เด็กหญิง เอ พาไปแต่เด็กหญิง เอ ปฏิเสธคนร้ายจึงได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปสักพักและได้ขี่วนกลับมาพร้อมทั้งกระชากตัวเด็กหญิง เอ ขึ้นรถจักรยานยนต์ด้านหน้าพร้อมทั้งใช้มือปิดปากและขู่จะฆ่าจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ลัดเลาะไปจนถึงที่เปลี่ยวและได้จอดรถพร้อมทั้งบังคับให้กับเด็กหญิง เอ ถอดเสื้อผ้าจนหมดรวมทั้งของคนร้ายด้วยจากนั้นใช้นิ้วแหย่อวัยวะเพศของเด็กหญิง เอ สองถึงสาม ครั้งและใส่เสื้อผ้าขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปส่วนเด็กหญิง เอ เมื่อคนร้ายหนีไปแล้วได้ใส่เสื้อผ้าและวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามกล่าวว่าหลังจากทราบเรื่องราวตนได้นำเด็กหญิง เอ เดินทางไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองเพชรบูรณ์พร้อมทั้งนำเด็กหญิง เอ ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันจึงจะทราบผล จากกรณีดังกล่าวตนได้มีการประกาศเสียงตามสายและชาวบ้านช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานรวมทั้งสังเกตผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินขาวสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบซึ่งหากพบให้แจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าที่ตำรวจทันทีเพื่อจะได้ตรวจสอบว่าเป็นคนร้ายหรือไม่นอกจากนี้คนร้ายรายนี้ได้เคยเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่โดยเฉพาะการขี่รถจักรยานยนต์ประกบหญิงสาวพร้อมทั้งขอมีเพศสัมพันธ์ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบพบนางสาว เอ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและนางสาว บี อายุ สิบแปด ปีชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลนาป่าซึ่งถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านและทำทีสอบถามหาบ้านคนรู้จักจากนั้นขอมีเพศสัมพันธ์ซึ่งเจ้าตัวไหวตัวทันเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยจนคนร้ายหลบหนีไปโดยที่นางสาวบีเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาขณะที่ตนอยู่ในบ้านสังเกตเห็นชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินขาวมาจอดหน้าบ้านพร้อมทั้งสอบถามหาซื้อไก่และมะขามหวานซึ่งตนก็บอกว่าไม่ได้ขายจากนั้นคนร้ายก็ขับรถออกไปสักครู่หนึ่งก็วนกลับมาใหม่พร้อมทั้งขอเบอร์โทรศัพท์และถามว่ามีแฟนหรือยังซึ่งตนก็ตอบว่ามีแฟนแล้วและก็ไม่ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ไปคนร้ายจึงขับรถออกไปจากนั้นอีกไม่กี่วันคนร้ายก็ขับรถมาอีกซึ่งในขณะนั้นตนนั่งทำรายงานอยู่ในบ้านคนร้ายชะโงกหน้าเข้ามาทางหน้าต่างบอกให้เปิดประตูซึ่งตนจำได้ว่าเป็นคนเดิมที่เคยมาเมื่อสองสามวันก่อนจึงรีบล็อกประตูและออกจากหลังบ้านตะโกนขอความช่วยเหลือจากลุงที่อยู่ข้างบ้านเมื่อลุงออกมาชายคนดังกล่าวก็ขับรถหลบหนีไปที่ผ่านมานั้นตนได้สอบถามเพื่อนๆต่างหมู่บ้านก็พบว่าถูกชายคนในลักษณะดังกล่าวขี่รถจักรยานยนต์ประกบและขอมีเพศสัมพันธ์ทำให้ตนและเพื่อนบ้านรวมทั้งคนในหมู่บ้านนั้นมีความหวาดกลัวเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากชายคนดังกล่าวกระทั่งคนร้ายได้มาก่อเหตุฉุดเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีไปทำอนาจารจึงอยากขอให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วก่อนที่คนร้ายจะไปก่อเหตุอีกและอาจจะรุนแรงมากกว่านี้ก็เป็นได้ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักเพชรบูรณ์ทำการจับกลุ่มผู้ต้องหาก่อเหตุฉุดเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีแล้วพาขี่รถจักรยานยนต์ไปในที่เปลี่ยวจากนั้นบังคับให้ถอดเสื้อผ้าและใช้นิ้วล้วงเข้าไปในอวัยวะเพศของเด็กหญิงคนดังกล่าวเสร็จแล้วขับหลบหนีไปเหตุเกิดที่บ้านเฉลียงลับหมู่ที่สามตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ตำรวจถูก ซึ่งขณะนี้ตำรวจควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักเมืองเพชรบูรณ์จึงเดินทางไปตรวจสอบพบกับพันตำรวจเอกศรีถนนเรือนมูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเจ้าที่ตำรวจกำลังทำการสอบสวนนายอวยชัยวงคำอายุ ยี่สิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โดยที่นายอวยชัยให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุดังกล่าวจริงโดยก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินไปตามเส้นทางในหมู่บ้านพบเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีกำลังเดินอยู่ข้างถนนจึงทำทีเข้าไปสอบถามหาร้านค้า และอาสาจะพาไปส่งบ้าน เมื่อเด็กหญิงขึ้นรถแล้วจึงขี่รถจักรยานยนต์พาไปในที่เปลี่ยวและบังคับให้ถอดเสื้อผ้าและจึงใช้นิ้วแหย่อวัยวะเพศจากนั้นจึงได้หลบหนีไปโดยไม่ได้ข่มขืนแต่อย่างใดและนอกจากนั้นนายโอชัยได้สารภาพต่อว่าได้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตามหญิงสาวไปถึงบ้านพร้อมกับขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยจริงรวมทั้งเมื่อหลายเดือนก่อนได้ก่อเหตุโชว์อวัยวะเพศให้หญิงสาวดูในขณะที่หญิงสาวคนดังกล่าวกำลังขี่รถจักรยานยนต์พร้อมทั้งขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยแต่หญิงสาวคนดังกล่าวไม่ยอมและได้ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเหตุเกิดบนถนนเส้นทางสายป่าม่วงถึงบ้านบงตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นของวันที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาซึ่งตนทำไปเช่นนี้เพียงเพื่อหวังว่าหากขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยหญิงสาวจะยอมและมีอะไรด้วยไม่หวังที่จะข่มขืนแต่อย่างใดและเมื่อ และเมื่อก่อเหตุเสร็จแล้วตนได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านซึ่งอยู่ห่างจากสถานที่ก่อเหตุเพียงไม่กี่กิโลเมตรเมื่อกลับไปบ้านก็ทำตัวปกติโดยที่ลูกและเมียไม่รู้เรื่องเลยด้านพันตำรวจเอกศรีธนนท์เรือนมูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์บอกว่าหลังเกิดเหตุตนได้สั่งการให้ตำรวจออกสืบสวนหาลักษณะรถจักรยานยนต์ Honda Click สีน้ำเงินขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนในที่สุดทราบว่ามีผู้ต้องสงสัยอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จึงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวมาสอบสวนที่โรงพักซึ่งผู้ต้องหาได้ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุดังกล่าวจริงส่วนด้านของร้อยตำรวจเอกสยามเสตาพนักงานสอบสวนกล่าวว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุดังกล่าวจึงได้แจ้งข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาตนโดยเด็กคนนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามพาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจารและปราศจากเหตุอันควรพร้อมทั้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจาร ชาวบ้านนับร้อยแห่พากันช่วยนำไม้ตะเคียนที่ถูกฝังอยู่ใต้สะพานขึ้นมาหลังมีหญิงชาวบ้านที่ปลูกบ้านอยู่ใกล้สะพานถูกรางวัลเลขท้ายติดต่อกันหลายงวดได้เงินนับแสนอ้างว่าฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ใต้ดินบริเวณใกล้กับบ้านร้องขอให้ช่วยพากันไปอยู่กับไม้ตะเคียนผู้พี่ที่ถูกขุดขึ้นเมื่อสองปีที่ผ่านมาขณะทำการก่อสร้างสะพานคอนกรีตโดยขณะทำพิธีเพื่อนำไม้ตะเคียนขึ้นจากดินที่ทับถมได้มีร่างทรงที่อ้างว่าเป็นนางตะเคียนชื่อทิพย์เกสรนั่งร้องไห้โฮขอร้องให้ชาวบ้านช่วยนำตนขึ้นทีเพราะทรมานพร้อมกับมีการฟ้อนรำกรีดนิ้วทำให้ชาวบ้านพากันตีเป็นตัวเลขต่างๆนานาด้านร่างทรงอ้างตามหาไม้ตะเคียนต้นนี้มานานหลายเดือนแล้วหลังมีชาวบ้านไปปรึกษาว่าฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนขอร้องให้ช่วยพาไปอยู่กับตะเคียนผู้เป็นพี่ที่วัดในหมู่บ้านเพิ่งจะมาเจอว่าถูกดินทับอยู่ใต้สะพานจึงพาชาวบ้านและและหมอพิธีมานำขึ้นที่สะพานกรมทางหลวงชนบทพศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บนถนนพชสี่ศูนย์ห้าศูนย์ ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมต่อหมู่บ้านคลองปลาหมอหมู่ที่ห้าตำบลสาลาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีผู้นำหมู่บ้านคลองปลาหมอประสานขอกำลังอาสาสมัครชนแดนสงเคราะห์นำโดยนายชิงชัยธาดาอักษรณรงค์และกำลังกว่าสิบนายพร้อมด้วยรถยกและรถลากจูงช่วยกันนำไม้ตะเคียนที่ถูกดินทับติดอยู่ใต้สะพานโดยท่อนไม้ตะเคียนมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนติเมตรความยาวประมาณ สี่ เมตรมีปลายไม้โผล่มาจากดินกว่า สอง เมตรใช้เวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมงจึงสามารถนำไม้ตะเคียนดังกล่าวออกมาได้และจากนั้นนำไปไว้ที่วัดคลองปลาหมอหมู่ที่ห้าตำบลสาลาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งอยู่ห่างจากตัวสะพานประมาณ ห้าร้อย เมตรโดยมีชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย คนต่างพากันไปมุงดูการทำพิธีนำไม้ตะเคียนขึ้นมาจากดินโดยชาวบ้านต่างพากันพูดว่ามีนางตะเคียนไปเข้าฝันชาวบ้านแล้วถูกรางวัลหลายงวดจึงอยากได้เลขไปเสี่ยงโชคบ้างพร้อมบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนสร้างสะพานคอนกรีตเกิดเหตุการณ์ประหลาดไม่สามารถตอกเสาเข็มฐานรากสะพานได้รถแมคโครขุดไปพบไม้ตะเคียนท่อนใหญ่จึงทำพิธีพาไปตั้งไว้ที่วัดคลองปลาหมอจึงก่อสร้างสะพานได้สำเร็จและไม่นานก็มีคนฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนไปเข้าฝันให้เลขถูกติดต่อกันหลายงวดจากการสอบถามนางเดือนน้อยใสอายุ หกสิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ สี่ศูนย์สอง หมู่ ห้า ตำบลสาลาลาย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเวลาเดินผ่านสะพานนี้จะรู้สึกขนลุกและมีอาการแปลกซึ่งบ้านตนอยู่ห่างจากสะพานไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรพอตกกลางคืนก็มีผู้หญิงไปเข้าฝันอ้างว่าเป็นนางตะเคียนขอร้องให้ช่วยนำขึ้นมาจากดินที่ทับอยู่เพราะทรมานมากและอยากไปอยู่กับนางตะเคียนผู้พี่ที่มีคนนำขึ้นไปไว้ที่วัดตนจึงบอกว่าถ้าจริงขอให้มีโชคถูกรางวัลและจะให้คนมาช่วยขึ้นจากดินหลังจากนั้นตนก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้างติดต่อกันสี่งวดจึงออกตามหาไม้ตะเคียนว่าถูกฝังอยู่ที่ไหนแต่ก็ไม่พบจึงไปปรึกษาร่างทรงในหมู่บ้านก็บอกว่าจะขึ้นมาเห็นเองไม่ต้องตามหาเวลาผ่านไปหลายเดือนจนกระทั่งเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาขณะที่ตนกำลังหาสาหร่ายน้ำจืดหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเทาเพื่อนำไปประกอบอาหารการกินนั้นพบว่ามีไม้ตะเคียนถูกดินทับอยู่บริเวณใต้สะพานกรมทางหลวงชนบทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโผล่ออกมาจากดินที่ทับถมประมาณสองเมตรจึงแจ้งผู้นำหมู่บ้านระหว่างนั้นน้ำในคลองมีปริมาณเยอะอยู่จึงรอจนกระทั่งน้ำลดแล้วจึงประสานอาสาสมัครมูลนิธิชนแดนสงเคราะห์ให้ช่วยนำไม้ตะเคียนดังกล่าวขึ้นมาและนำไปไว้ที่วัดคลองปลาหมอ
เห็นไหม ยอมยอมยอดไหนพี่ หมดเลยครับ หมดสลิงครับ เขาจะแบกขึ้นเขาจะแบกขึ้นครับ ไม่ก็เกะนี่ผมจะเก็บวิทย์
โน่นสลิงอยู่ล่างโน่น
เราเอาบนโคกกันเลยครับ เออแม่เด้อไป โคกมันนะแม่ สามตัว เดียวไม่เอา
ทะเบียนทะเบียนพี่น้อยอย่าบังทะเบียนรถ ปีเก้า
ไป
เฮ้ย
เหมือนกับว่าเขาไปสื่อสารกับเราอ่ะ
เหรอ
อ่าเหมือนพี่ไปนั่งดูแล้วก็เห็นเห็นหน้าว่าแกจะขึ้นให้เอาขึ้นแล้วแกก็ไปบอกโชคให้เอาขึ้น
เหรอบ้านพี่อยู่ไกลอย่างนี้ไหม
ก็นี่กิโลนึงเอง
อยู่กิโลนึง เอ่อก่อนหน้านี้ให้โชคอะไรเราบ้างไหม
ก็มีคนคนตรงเนี้ยเขาถูกเยอะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มาดูกับพี่
อ๋อ
เขาจะเอาขึ้นกันเกือบครึ่งแสนละ
เหรอถูกกี่งวด
ก็สามสี่งวดที่ติดกันอยู่
สามสี่งวดติดติด
แต่ว่าช่วงนั้นคือน้ำมันยังเยอะอยู่ขึ้นไม่ได้ก็ต้องรอหน้านี้แหละที่เอาขึ้นได้
เอ่อ เอ่อนานยังที่ที่เขาไปดู
ประมาณหกเดือน
หกเดือน
แล้วก็เป็นจริงอย่างที่พูดแหละ
พี่พี่ถูกหวยจากต้นตะเคียนนี่เหรอ
จ้า
ถูกกี่งวดแล้วครับ สี่งวด คือคือถูกได้ไงมีคือเราไปเจออะไรกับต้นตะเคียนนี้ถึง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 
เออจิตสำนึกนะคะ
อ่า
จิตสำนึกคล้ายๆมีใครมาบอก
เขามาบอก แล้วเรารู้ได้ไงว่ามีต้นตะเคียนอยู่ตรงนี้
เออ เข้าทรงเข้าทรงเข้าทรงแบบว่าเขาอยากขึ้นเขาอยากขึ้น
เหรอ
แต่ก็ไม่รู้จุดจุดไหนเขาบอกว่าอย่าทำให้เห็นเขาบอกอย่างนี้วันนี้ทำให้เห็นปีนี้เผอิญมา
อ๋อ
หาผักไงก็เผอิญเห็นก็เลยบอก อันนี้ก็เลย เป็นคนทรง
อ๋อ
บอกว่าเจอแล้วอย่างนี้
อ๋อก่อนหน้านี้เขาไปหาเรา
ใช่ก็บ้านก็อยู่นี่เองเนี่ย
จ้า
อ๋ออย่าว่าอยากขึ้นจากน้ำ
จ้าอยากขึ้นจากน้ำ
ขึ้นหน่อย
อืม
อยากเอาขึ้นน้อย
บอกว่าไม่มี
ไหนที่เขาเท้าได้เห็นที่เห็น
ทำทำไมอ่ะ
นายสิริชัยจันทร์พัชรินทร์นายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมนำวงกองยาวชาวหนองไผ่ซึ่งเป็นการรวมตัวฝึกซ้อมของชมรมผู้สูงอายุมาช่วยสร้างสีสันบรรเลงจังหวะดนตรีกลองยาวพร้อมด้วยนางรำแต่งกายอย่างสวยงามเพื่อการต้อนรับคณะผู้เข้าร่วมการประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสองซึ่งในเวลาต่อมาที่หอประชุมโรงเรียนเพิ่มสุขเทศบาลตำบลหนองไผ่ได้มีการจัดประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายชูศักดิ์ชุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลนายอำเภอหนองไผ่กล่าวให้การต้อนรับและมีนายสิริชัยจันทร์พัชรินทร์นายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ทางนี้ในการจัดประชุมสันนิบาตเทศบาลจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้ความร่วมมือความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกและเพื่อให้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ตลอดจนเพื่อสนับสนุนกิจการใดๆอันเป็นประโยชน์ต่อเทศบาลและนำปัญหาอุปสรรคในการบริหารงานเทศบาลเสนอความเห็นต่อสันนิบาตเทศบาลภาคเหนือและสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยซึ่งการประชุมครั้งนี้มีเทศบาลเข้าร่วมประชุมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า แห่งผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยประธานสภาเทศบาลนายกเทศมนตรีและปลัดเทศบาลในจังหวัดเพชรบูรณ์
ท่านจะใหญ่มากนะครับ
ผมไปเยี่ยมมาหมดนะครับไปเที่ยวไปเล่นขับรถขึ้นไปเที่ยวชมแดนไปดูบางโป่งวัดธรรมยานครับท่านใดยังไม่มีโอกาสเข้าไปนะครับได้ขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสวัดธรรมวัดธรรมยานนี้ก็จะเป็นลูกศิษย์เอกเลยนะครับของ
ได้มีโอกาสพบปะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ สี่เพื่อ
รองปลัดมาแทน ที่ไหนบ้าง
หลังจากนะครับเสร็จสิ้นพิธีการเปิดแล้ว
ก็คือสุนัขจรจัดที่เกิดขึ้นตามเมืองต่างๆเนี่ย ไปอยู่ที่สถานพักพิงชั่วคราวของท่านได้ท่านมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีต้องมีคุณสมบัติ
ได้มอบหมายจากทางสมาคมสันนิบาตเทศบาล
และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น
จังหวัดเพชรบูรณ์ นะฮะ โดยท่านนายกสมาคมมอบหมายทางเทศบาลหนองไผ่
และต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้หนึ่งก็คืออายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีถึงวันเลือกตั้ง
มาเป็นเจ้าภาพจัด ประชุม
สอง
สมาชิก
สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า
สันนิบาตเทศบาลจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน ยี่สิบห้า แห่ง
หรือ
จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กว่ากัปตันต้อมได้โพสต์เรื่องราวของตนเองลงเฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปด นาทีโดยเรื่องมีอยู่ว่าป้าเดินมาถามผมป้าอยากกลับบ้านแต่ป้าไม่มีเงินเงินที่ป้ามีก็จ่ายค่าแท็กซี่ไปหมดแล้วผมยืนนึกคิดอยู่พักหนึ่งแล้วผมก็ควักเงินส่วนตัวของผมพร้อมกับพูดว่าป้าเอาเงินนี้ไปซื้อตั๋วกลับเพชรบูรณ์บ้านเรานะกลับพร้อมผมเลยผมขับคันนี้ป้ายืนร้องไห้เลยครับแฮชแท็กคนเพชรบูรณ์แฮกแพงไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับวงเล็บใจเขาใจเราสองสี่กทมพชเพชรประเสริฐหลังจากที่มีการโพสต์เรื่องราวดังกล่าวลงบนโซเชียลปรากฏว่ามีผู้คนจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์กล่าวชื่นชมพร้อมทั้งอวยพรและกดไลค์กดแชร์ต่อๆกันในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากในการมีน้ำใจของกัปตันต้อมซึ่งได้ตัดสินใจช่วยเหลือคุณป้าท่านนี้ที่ไม่รู้จักกันมาก่อนให้ได้เดินทางกลับบ้านที่เพชรบูรณ์ในครั้งนี้อย่างปลอดภัยผู้สื่อข่าวจึงติดต่อไปยังโชเฟอร์หนุ่มคนนี้ทราบชื่อว่านายเทวราชใจปัญญาหรือกัปตันต้อมอายุ สามสิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นพนักงานขับรถร่วมบขสของบริษัทเพชรประเสริฐจังหวัดเพชรบูรณ์หมายเลขข้างรถมม้าสี่ขอไข่หนึ่งสี่ห้าเจ็ดกรุงเทพภูเรือทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์สอง เพชรบูรณ์เป็นรถทัวร์ปรับอากาศสองชั้นซึ่งขับรถมาแล้วประมาณห้าปีโดยกัปตันต้อมหรือนายเทวราชได้เล่าเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าวันนั้นตนมีเงินติดตัวอยู่ในกระเป๋าสองร้อยหกสิบบาทคิดในใจว่าจะทำยังไงดีซึ่งหากจะให้ป้าขึ้นรถไปโดยไม่มีตั๋วก็ไม่ได้อีกจึงตัดสินใจให้เงินป้าไปซื้อตั๋วรถกรุงเทพเพชรบูรณ์ในราคาสองร้อยห้าสิบสอง บาทและพูดกับป้าว่ากลับพร้อมผมเลยผมขับคันนี้ซึ่งทำให้ป้าถึงกับยืนร้องไห้ไปเลยส่วนเรื่องที่มีเพจต่างๆนำเรื่องราวของตนเองไปแชร์ในโลกโซเชียลและมีคนชื่นชมตนเองก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการทำความดีและขอบคุณที่สังคมให้ความสนใจไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามากดไลค์กดแชร์เยอะมากขนาดนี้
พอดีป้าเข้ามา อาขอความช่วยเหลือนะครับผม แล้วก็ บอกว่าไม่มีค่าโดยสารที่พอที่จะกลับบ้าน ผมก็นึกคิดนะคนบ้านเดียวกันคน ไปทางเดียวกันร่วมทางเดียวกัน เพราะอะไรที่พอช่วยกันได้ผมก็ ช่วยกันไปก็คือ นำป้ากลับบ้านเรา คือช่วยค่าโดยสารก็นิดหน่อยนะครับผม ผมเป็นคนชอบเล่นโซเชียลอยู่แล้วชอบอัปเดตรูปตัวเองเล่น ก็บางทีไลค์ก็ไม่เยอะละแปดสิบเก้าสิบไลค์พอเอารูปป้าลงก็ ไม่ได้คิดอะไรมากเช้ามาก็มีกระแสตอบรับคือการแชร์ลงในเพจต่างๆก็ดีใจครับผมได้เป็นส่วนหนึ่งการทำความดี ช่วยเหลือสังคมนะครับผม
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้ ฟรีตะกร้าหน้า
กันไลน์ น้ำมันเครื่องยามาลูกสี่ขวด
หมวกกันน็อกก็ฟรี
รวมสี่ฟรีมูลค่ากว่า สิบเก้า ล้านบาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เป็นกว่าก็โดนกว่า
ผักที่เราปลูกเนี่ยเป็นผักที่ปลอดสารเคมี คนกินปลอดภัย คนปลูกก็มีรายได้เพิ่มค่ะ
กลุ่มเกษตรอินทรีย์เพชรบุระ พี จี เอส เพชรบูรณ์นะคะ ก็จะมีเครือข่ายอยู่สองแห่งค่ะ ก็อยู่ที่บ้านริมสีม่วงแห่งหนึ่ง แล้วก็บ้านนางั่วอีกแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งทั้งสองแห่งนี้ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเราค่ะ เข้าไปเป็นพี่เลี้ยง เข้าไปส่งเสริมตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงเรื่องของการตลาดนะคะ
กระทรวงพาณิชย์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์จับมือกับเลมอนฟาร์มส่งเสริมกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์เพชรบุระ พี จี เอส เพชรบูรณ์โดยที่บ้านริมสีม่วงนั้นส่งเสริมให้ทำฟาร์มออร์แกนิกทัวร์ส่วนที่บ้านนางั่วเป็นการทำหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ในวิถีพอเพียงตามรอยพ่ออย่างไรก็ดีในอนาคตจะผลักดันการตลาดของเกษตรอินทรีย์รายย่อยเหล่านี้ให้ค้าขายผ่านตลาดออนไลน์ครอบคลุมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศได้ครบวงจรซึ่งโครงการนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เกษตรกรรายย่อยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเท่านั้นแต่ผู้บริโภคยังได้กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ในเวลาต่อมา
เฒ่า หลังจากเคี่ยวข้าวแล้วนี่ข้อยว่าสิปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อหารายได้เสริมเจ้าว่าเป็นจั่งใดเฒ่าคือบ่
โอ้ย มันสิคือบ่เฒ่า มันสิได้ผลบ่ มันสิมีน้ำมีท่าอยู่ใดมาโหด มันสิบ่ตายขาดทุนเบิดบ่
เออแม่นล่ะเนาะหืมแต่ตอนที่เฮาปลูกข้าวนาปีนั่นเขาก็ยังมีประกันภัยข้าวนาปีอยู่นั่นเด้ข้าวโพดก็สิบ่มีคือกันติล่ะเฒ่า
เออ แม่นอยู่เด้อล่ะเนาะ มันสิมีอยู่บ่ฮะ
มีสิครับ กับประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ฟรีสำหรับเกษตรกรที่เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสสำหรับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อธกสจ่ายเพียง ยี่สิบสามบาทหกสิบสตางค์ต่อไร่สำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่มเติมสามารถจ่ายเพิ่มตามระดับความเสี่ยงของพื้นที่ได้ดังนี้พื้นที่เสี่ยงต่ำ สามบาทต่อไร่พื้นที่เสี่ยงปานกลาง สิบบาทต่อไร่และพื้นที่เสี่ยงสูง ยี่สิบสามบาทต่อไร่ โดยคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยน้ำท่วมหรือฝนตกหนักภัยแล้งฝนแรงหรือฝนทิ้งช่วงลมพายุหรือพายุไต้ฝุ่นภัยอากาศหนาวหรือน้ำค้างแข็งลูกเห็บไฟไหม้และภัยจากช้างป่า ความคุ้มครองพื้นฐาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ในกรณีที่ความเสียหายเกิดจากศัตรูพืชหรือโรคระบาด ความคุ้มครองพื้นฐาน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ความคุ้มครองส่วนเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงื่อนไขความคุ้มครองและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคปภ.หรือติดต่อสำนักงานคปภ.ใกล้บ้านนะครับ
โอ้ยมันมีจังซี่อยู่ติ
คันมีจังซี่มันก็หายห่วง
คปภ.คุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเฮา
คปภคุ้มครองผู้เฮ็ดประกันภัยประกันภัยคุ้มครองเรา
หาข้อมูลเพิ่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสุมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
จังหวัดเพชรบูรณ์อบต.บุ่งน้ำเต้าขอเชิญร่วมงานรำลึกนครบาลเพชรบูรณ์ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีสักการะศาลหลักเมืองและปิดทองพระแก้วมรกตสามฤดูวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเปิดงานรำลึกนครบาลเพชรบูรณ์ร่วมแต่งกายหนุ่มสาวนครบาลร่วมวิ่งมินิฮาฟมาราธอนชมการแข่งขันนกกรงหัวจุก ยี่สิบสอง เมษายนชมการแสดงของสน.หล่มสักการแสดงของนักเรียนการประกวดศิลปะการแสดงนักร้องนักเต้นจากสาธารณสุขอำเภอหล่มสักชมลิเกยุทธนาเขี้ยวเสน่ห์และพบศิลปินนักร้องโบท็อปไลน์ไดมอนด์
เขาให้ฉันเกิดมาหน้าตาสวย ต้องรถถวยไม่งงมาใครเห็นพอเข้าใกล้น้ำลายมีกระเด็นเอ็นขาสั่น
ยี่สิบสาม เมษายนร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ชมการแสดงของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์การประกวดหนุ่มสาวนครบาลเพชรบูรณ์ลิเกยุทธนาเขี้ยวเสน่ห์ ยี่สิบสี่ เมษายนชมการประกวดมิสควีนลิเกยุทธนาเขี้ยวเสน่ห์และพบศิลปินนักร้องอาอัศนีเวทีแจ้งเกิด ยี่สิบห้า เมษายนมหกรรมมวยไทยและมหกรรมโชว์เครื่องเสียงรถยนต์สนุกสนานกับรำวงย้อนยุคอสม
คน อะไรสวยตลอดปีถึงมีลูกสี่เธอนั้นก็ยังสวยเธอสมเธอก็ย้วยแต่งทรงผม
ยี่สิบหก เมษายนชมมหกรรมมวยไทยมหกรรมโชว์เครื่องเสียงรถยนต์ร่วมแต่งกายคาวบอยและสนุกสนานกับศิลปินปอยฝ้ายมาลัยพร
งึกงักงักมันเป็นงึกงักงักงัก งึกงักงักมันเป็น
เที่ยวฟรีชมฟรีตลอดงานทุกค่ำคืนชมมหรสพภาพยนตร์ดนตรีลิเกมวยการแสดงศิลปะพื้นบ้านเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอเชิญร่วมงานรำลึกนครบาลเพชรบูรณ์ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีสักการะศาลหลักเมืองและขอพรพระแก้วมรกตสามฤดูณบริเวณศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ตำบลบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ถอนอย่างเดียว